สวัสดีค่ะ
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 ต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวเล่าเรื่องเช้านะคะ วันนี้เราพบกันในเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับเราสี่สาวรายงานตัวค่ะ ดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรค่ะ
คุณธิดาชวนกุลค่ะ
ชุติมากุมารค่ะ
นิชนันแจ่มดวงค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการทำงานในสัปดาห์แล้วนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงต้นๆของเงินเดือนออกอยู่
ค่ะ
คาดว่าในช่วงเย็น
อืม ค่ะ
รถน่าจะติดพอสมควรเหมือนกันนะคะ
ดิฉันก็เดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างแน่นอนนะคะดีจะได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ ถูก
เพราะว่าช่วง
เออ
ต้อง
นี้เนี่ยเขากำลังกระตุ้นเศรษฐกิจกันอยู่
อยากให้มีเม็ดเงินหมุนเวีย
ค่ะ
ใช่แล
น้
วนะ
ไปใช้ในจุดต่างๆเนี่ย
อ่
ค่ะ
นะคะวันนี้ก็คงจะได้ใช้กันหลายจุดนะคะ
า
ค่ะ
ใช่โดยเฉพาะพี่น้องชาวนานี่ได้กันไปไร่ละ
เย็นนี้
หนึ่งพัน บาทเลยนะคะหม่อมหมุยก็หวังค่ะว่าการที่เอาเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยไปให้กับผู้เป็นมาตรการนะคะในการช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นในช่วงไตรมาสแรกของปีงบประมาณ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ได้นะคะก็คือตุลาพฤศจิการวมไปถึงธันวาคมแต่ก็หลายคนมองค่ะว่ามาตรการที่ออกมานี้โดยเฉพาะเรื่องของอาชาวนาที่มีไร่นะคะไม่เกินสิบห้าไร่จะได้ไปไร่ละ หนึ่งพัน บาทก็เท่ากับว่าจะได้กันไปเนี่ยถ้าสิบห้าไร่พอดีก็
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน
หมื่นห้า
ใช่
เกินสิบห้าไร่ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยนะคะเป็นประชานิยมหรือเปล่า
อืม เออ
ถึงขั้นบอกว่านี่คือประยุทธ์นิยมกันเลยทีเดียว
ค่ะ
อันนี้ใครพูดคะเนี่ย
สื่อไทยรัฐพาดหัวเช้าวันนี้เลยนะคะบอกว่าเป็นประยุทธ์นิยมเพราะว่าไม่ใช่ประชานิยมไง
คือเรื่อง ไม่ใช่ประชา
ค่ะ
เออก็เลยกลายเป็นประยุทธ์นิยมเออ
ประยุทธ์แทนคือเรื่องของเรื่องเนี่ยวาทกรรมคำว่าประชานิยมเนี่ยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดนี้หรือว่าดูเหมือนคอสอชอก่อนหน้านี้จะค่อนข้างแอนตี้คือไม่ยอมรับแล้วก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กับคำคำนี้เท่าไหร่ก็คือประชานิยมเพราะฉะนั้นเมื่อมีนโยบายอะไรออกมาเนี่ยค่ะที่ดูแล้วละไม้คล้ายประชานิยมนั่นแหละก็คล้ายๆพรรคก่อนหน้านี้ที่ทำไว้จึงต้องมีการออกมาแก้ตัวเป็นพลวัน
ค่ะ อืม
ค่ะ
ว่าสิ่งที่ทำไม่ใช่ประชานิยมนะแต่ค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าขนาดพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นฝ่ายตั้งวาทกรรมประชานิยมขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะแล้วก็พยายามโจมตีวาทกรรมนี้ตลอดคุณกรณ์ล่าสุดยังออกมาพูดเลยว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยท่านนักการเมืองทำอ่ะมันก็
ค่ะ
ค่ะ
คือประชานิยมนั่นแหละเหมือนกันแต่ก็เอาเถอะท่านอย่าไปยึดติดเลยอะไรที่มันเป็นประโยชน์ก็อย่าไปว่ากันเลยนี่ยังมีความคิดที่พัฒนาขึ้นนะคะ
เออ เออก็เป้าหมายก็คือทำอย่างจริงจังเนี่ยแหละ
ค่ะ
ไม่ได้ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแต่อย่างใด กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง
มันเป็นอะไรนะคะคุณชุติมามันเป็น high power money
และยั่งยืนเขาเรียกว่า high power money มันคล้ายๆนะกับยุคที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเขาก็ใช้ helicopter money เหมือนกัน
ใช่
จริง
มัน
ใช่
เหรอคะ
เป็นการโปรยแจกเงินพี่น้อง
อ๋อเป็นศัพท์เศรษฐศาสตร์ค่ะใช
เอ
ค่ะ
อ
่การที่ยุคนายอภิสิทธิ์เนี่ยมาแจกเช็ค สองพัน เนี่ยนะคะตอนนั้นเช็คช่วยชาติเนี่ยภาษาเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่าเป็น
อ๋อ
helicopter money
แต่ดิฉันรู้สึกว่าเฮลิคอปเตอร์นี่กระจายไม่ทั่วถึงนะ
ค่ะ
พอได้เฉพาะกลุ่มเท่านั้นเอง
โอ้แล้วคิดว่าพันต่อไร่นี่จะได้ทั่วถึงไหมคะ
ก็ไม่ทราบว่าจะมีความหลากหลายหรือไม่นะ
ค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะพี่น้องชาวนาก็ออกมาโวยแล้วเหมือนกันก็
นะคะ
ค่ะ
บอกว่าไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยคงจะไม่พอเอาละค่ะงานนี้งานใหญ่นะคะสำหรับ
อืม
ค่ะ
ประยุทธ์นิยมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นี่นะคะก็น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่หม่อมอุ๋ยนี่แหละจะต้องออกมาแก้ไขปัญหาด้วยนะคะแจกเงินแจกอย่างทั่วถึงหรือไม่อย่าให้ซ้ำรอยในรัฐบาลเหมือนชุดที่ผ่านมา
ค่ะ จะถึงมือ ชาวนาจริงหรือเปล่าด้วย
จริงหรือเปล่า
ใช่นะคะ
นะคะต้องจับตากันอ่ะว่าด้วยเรื่องของชาวนาก็เป็นด้วยประการฉนี้ไม่ว่าจะประยุทธ์นิยมหรือประชานิยมก็ตัดสินกันเองสำหรับคนดูนะคะแต่ประเด็นเรื่องของการถอดถอนโดยสนชเนี่ยก็ยังคงมีให้ถกเถียงกันอยู่ว่าท้ายที่สุดสนชสามารถที่จะถอดถอนโดยเฉพาะนะคะทางด้านของคุณนิคมกับคุณสมศักดิ์ได้หรือไม่เพราะว่าก็ยื้อยื้อยึดยึดกันอยู่บอกหนังสือจากปปชยังไม่ถึงเลย
ค่ะ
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 จนล่าสุดเองรองนายกนะคะคุณวิษณุเครืองามออกมาบอกแล้วว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างมันมันจบที่สนชนะ
ค่ะ
ถ้าสนชบอกมีอำนาจก็จบบอกไม่มีอำนาจก็จบส่วนใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ไปร้องขอความเป็นธรรมจากศาลรัฐธรรมนูญเอา
อืมคือ
อืม
ดิฉันก็เลย
ฟัง
ดี เอ็น
เออ
ฟังคุณวิษณุแล้วรู้สึกงงเท่าเดิมนะคือหลายคนคาดหวังว่าน่าจะได้คำตอบที่มีความชัดเจนไปเลยว่าเอาล่ะเพราะว่าในฐานะที่คุณวิษณุอยู่ในในในส่วนที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับปีห้าเจ็ดฉบับชั่วคราวนี้ถูกไหมคะน่าจะมีความชัดเจนฟันธงได้เลยว่าสนชมีอำนาจจัดการไปเลยหรือ
อ่า อืม ค่ะ
อืม
สนชไม่มีอำนาจคุณอย่าไปดำเนินการนะแต่พูดว่าปปชควรรู้ว่าคุณมีอำนาจหรือไม่
อืม
เออ
สนชก็ควรรู้ว่าคุณมีอำนาจในการที่จะรับเรื่องนี้เอาไว้พิจารณาแล้วก็นำไปสู่การถอดถอนหรือเปล่า
แต่
ทั้งสองฝ่ายก็บอกอ้าว ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ไปศาลรัฐธรรมนูญซะ
คือ
ค่ะ
คุณวิษณุ
เออ
ท่านบอกนะคะบอกว่ารู้อยู่แล้วแหละว่าเรื่องนี้จะต้องมีปัญหาเพราะเห็นตั้งแต่ตอนยกร่างรัฐธรรมนูญชั่วคราว
ร่างแล้ว
ชั่วคราว
แล้วเออ
แต่ก็ไม่อยากไปยุ่ง
ไม่อยากไปยุ่งเพราะต้องปล่อยให้องค์กรเหล่านี้เขาทำงานกันเอง
อืมเพราะฉะนั้นเป็นปัญหาออกมาแบบนี้
เออก็
ค่ะ
วิษณุจะไม่ยุ่ง
เออ
ค่ะ
ไปคิดกันเอาเอง
เหมือน
ให้
รัฐบาลนี้จับต้องอะไรเป็นเป็นประเด็นหมดเลยไหมคะตั้งแต่เรื่องไมค์ทองคำเรื่องรางม่านเรื่องจอพลาสมาพลาสเตอร์มีเฉพาะในชาติเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ อันนี้ร้องเพลงเฉยๆนะอยากอารมณ์ดีอ่ะแล้วก็ประเด็นเรื่อง
เออ บิกินี่
อ่า
ไล่มา
ก็ว่าไปจนประเด็นที่จะมีการแจกเงินชาวนา หนึ่งพัน บาท
อืม
มาเรื่องนี้ก็ยังเป็นประเด็นอีกนะ
ค่ะ
หวยก็ยังทำไม่ได้
เออที่จะ
ที่เป็นรูปธรรม
ขึ้นภาษี นะ
ยางก็มาบอกว่ายางเขาเน่า
วินมอเตอร์ไซค์กับรถตู้ก็ไม่ได้
วินมอเตอร์ไซค์รถตู้จัดระเบียบทางเท้า
เอ
อุ้ยยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมสักเท่า
อ
ค่ะ
ดิฉันถึงได้ชอบที่คุณนิสนันพูดเมื่อวาน
ไหร่สักเรื่อง ค่ะ
บอกบางทีเนี่ยมันก็การเมืองก็เหมือนเกมกีฬาเหมือนกันนะ
ค่ะ
คนดูเนี่ยก็บอกโอ๊ยแบบนี้แบบนี้ต้องเตะอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอลงไปเล่นเองจริงๆไปไม่เป็นเหมือนกันนะคะ
เออ อันนี้ก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของปากท้องใช่ไหมคะที่รัฐบาลไม่ว่าจะหยิบจับอะไรต่างๆมาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปสำหรับภาคประชาชนเองก็ดีภาคนักวิชาการรวมไปถึงภาคนิติศาสตร์รัฐศาสตร์อะไรต่างๆก็เป้าโฟกัสนะว่ารัฐบาลจะทำงานอย่างไรโดยเฉพาะอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตาก็คือการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลายคนก็ต้องรอดูว่าเอ๊ะรัฐบาลเนี่ยจะทำเหมือนรัฐบาลที่ผ่านผ่านมาหรือไม่นะคะสรุปสุดท้ายแล้วเมื่อวานนี้ตำแหน่งกับปลัดยุติธรรมก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะคะทำให้ทางด้านของ
ค่ะ คุณหญิงพรทิพย์
คุณหญิงคุณหญิงหมอ
ใช่คุณหญิงพรทิพย์ก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะพูด
ค่ะ
ค่ะ
ถึงในประเด็นนี้เหมือนกันแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งค่ะพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานะคะรัฐมนตรียุติธรรมก็ได้ออกมาพูดถึงในการแต่งตั้งโยกย้ายคุณชัชวาลนี่แหละที่จากอธิบดี ดี เอส ไอ มานั่งตำแหน่งปลัดยุติธรรมใช่ไหมบอกว่าตั้งเองกับมือเลยนะ
อื
ไม่มีใครที่เสนอมาเลยคนนี้เป็นคนที่พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานั้นผลักดันมาแล้ว
ม
ค่ะ
ก็ทิ้งท้ายได้ว่าในเรื่องนี้เนี่ยทำงานเป็นหลักเน้นในเรื่องของการทำงานแล้วก็ไม่มีประเด็นอื่นหรือไม่เกี่ยวกับการจัดวางกำลังหรือสลายขั้วอำนาจเก่า
เออนะ
เอ๊ะมันเกี่ยวข้องสืบโยง ก่อนหน้านี้หรือไม่ที่นักข่าวสายทหารได้มีการถามไปหลายท่านเหมือนกันสำหรับนายทหารที่มานั่งในตำแหน่งผบ.ทบ.คนใหม่เกี่ยวกับปฏิวัติซ้อนหรือไม่
อืมแต่ว่าก็ พลเอกไพบูลย์ก็ก็ชัดเจนเหมือนกันนะคะบอกว่าตั้งขึ้นมาก็คือก็ก็ตั้งตั้งเสนอดูแล้วแหละว่าเหมาะสมแต่จุดมุ่งหมายไม่ได้ตั้งมาเพื่อที่จะสลายขั้วอำนาจเก่าเพราะบางหน่วยงานมันเด่นเกินไง เหมือนต้องการที่จะกำจัดปฏิปักษ์เพราะปีสี่เก้าเนี่ยเสียของไปแล้ว
อืม อืม อืม
ปีนี้ก็กะจะให้ราบคาบหรือเปล่ามีการตั้งคำถามกันอ่าแต่พลเอกไพบูลย์ก็เลยไปประเด็นที่บอกว่าไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อสลายขั้วอำนาจนะเพราะว่าคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยโพสต์ เฟซบุ๊ก สองครั้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือครั้งล่าสุดเนี่ยก็บอกว่ามีการตั้งพวกวิ่งเต้นอะไรในลักษณะแบบนั้น
อ่าใช่ ไม่ได้ดูที่ผลงานเน้นที่การวิ่งเต้นเสียมากกว่าก็เลยออกมาบอกว่าไม่ได้มีการวิ่งเต้นอะไรก็ดูที่ผลงานที่เลือกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ดูแล้วจับตากันอยู่หลายเรื่องนะคะแต่อีกหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องอันนี้ต้องบอกว่าฮือฮาโดยเฉพาะรัฐบาลชุดนี้เพราะว่ารัฐบาลชุดอื่นเนี่ยไม่มีใครกล้าทำไม่มีใครกล้ายุ่งไม่มีใครกล้าแตะนั่นคือกฎหมายมรดกนะคะหรือว่าเกี่ยวกับ
ค่ะ
ภาษี
เรื่องของภาษีนี่เองตอนนี้ค่ะเตรียมที่จะเล็งนะคะที่จะชงเข้า
ค่ะ
ทางครม.เนี่ยปลายเดือนนี้แล้วด้วยนะคะต้องติดตามว่าเปิดฉากมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยหรูดูเอาจริงเอาจังก็เหมือนคล้ายๆกับลอตเตอรี่นะคะเหมือนว่าจะทำได้แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จเรื่องนี้ท้ายที่สุดเมื่อเข้าครม.ปลายเดือนนี้แล้วเนี่ยจะสามารถดันไปได้สุดทางนะไม่อยากใช้อีกคำว่าอีกสุดหนึ่งเอาเป็นสุดทางหรือไม่แล้วจะสำเร็จหรือเปล่านะคะก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ อืม เห็นบอกว่าจะสามารถเก็บเงินเข้ารัฐนี่ได้เป็นแสนล้านสี่แสนล้านประมาณนั้นคือตัวเลขอะประมาณได้ไงคะแต่การเก็บจริงเนี่ยทำได้หรือเปล่าอย่าลืมนะคะว่านิติบุคคลเนี่ยเขาหักลบกบหนี้ทุกอย่างนะการที่จะมีการโอนภาษีมรดกอะไรให้เป็นส่วนบุคคลเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่สำหรับคนที่มีสตางค์หรือคนรวยก็จะ
เป็นแสนล้าน
ค่ะ
เป็นรูปของนิติบุคคลมากกว่าพอเป็นนิติบุคคลเนี่ยซื้อเสื้อผ้าซื้อนู่นซื้อนี่เนี่ยหักภาษีได้หมดเลย
อืม อื
ก็ดูว่าตัวเลขที่ตั้งไว้เนี่ยมันจะเป็นไปตามเป้าหรือเปล่า
ม มันมีแง่มุมอยู่รวมไปถึงการที่ตั้งเป้าว่าจะนำเร่งเร่งรัดการจ่ายในส่วนของเงินงบประมาณที่ค้างท่อต่างๆเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนเนี่ยนะคะทางด้านนี้อาจารย์ธิดาก็มองว่าสอดคล้องไปผนวกกับเรื่องการโยกย้ายข้าราชการด้วยนะคือมันมีการโยกย้ายข้าราชการจำนวนมากซึ่งจำนวนมากเหล่านั้นเนี่ยบางคนก็เป็นข้าราชการใหม่แต่มาสตาร์ทแล้วก็เร่ง
อืม
speed ให้ทันภายในสามเดือนไตรมาสสุดท้ายของปีเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยที่จะทำให้งานทุกอย่างมันเข้าระบบแล้วก็ผลักดันทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมันเดินหน้าไปได้
อืม
อ่าแล้วก็รวมไปถึงนะคะสสชนั้นได้มีการออกมาชี้แนะแนวทางในการบริหารเกี่ยวกับเศรษฐกิจในปลายปีห้าเจ็ดนี้หกข้อปรากฏว่าสองข้อแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้แน่ๆหนึ่งกระตุ้นการส่งออกให้มีประสิทธิภาพอย่างที่เราได้รายงานไปวานนี้ว่ายอดตัวเลขการส่งออกตกควบห้า
อืม ค่ะ อ่า
ซึ่ง ส่วนหนึ่งเศรษฐกิจโลกอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่บางประเทศเนี่ยไม่รับสินค้าจากประเทศไทยแล้ว
อืม
หลังจากที่ได้เกิดการรัฐประหารแบบนี้ด้วย
ก็อย่างประเทศอเมริกาเนี่ยจริงๆสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่ามีการ ส่งออกไปยังอเมริกานะคะเยอะมากแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ใช่ ลดลงเยอะ
รู้สึกจะเท่ากับศูนย์เลยมั้งคะเออไม่คือไม่ไม่กระเตื้องเลยเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้นะคะ
ใช่นะคะ อ่าอีกหนึ่งอีกหนึ่งหัวข้อหัวข้อที่สองที่เขาแนะนำมาเรื่องการท่องเที่ยวกระตุ้นการท่องเที่ยวอันนี้ก็ตกฮวบฮาบไปนานแล้วค่ะตกฮวบฮาบไปนานแล้วและที่เหลือเนี่ยก็ถึงจะเป็นในเรื่องของการกระตุ้นการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐแต่การใช้จ่ายงบประมาณหรือการลงทุนของภาครัฐนั้นกระตุ้น จี ดี พี ได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะอย่างที่หม่อมอุ๋ยบอก
ค่ะ
สามเดือนสุดท้ายมาตรการห้าข้อที่มุ่งเน้นไปในเรื่องของการซ่อมสร้างแล้วก็การลงทุนของภาครัฐเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจผงกหัวขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะยากมาก
อืม และไอ้เรื่องของประเด็นซ่อมสร้างเนี่ยก็มีความน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะเพราะว่าในหลายๆโครงการที่จะต้องไปเร่งซ่อมแล้วก็นำไปสู่การสร้างเนี่ยนะคะเขาเป็นห่วงในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันถ้าจำกันได้ไม่ว่าจะเป็นการสร้างอะไรก็ตามอย่างอาจถนนปลอดฝุ่นไร้ฝุ่นอะไรเนี่ยเออหรือว่าอย่างโรงพักเก้า
ใช่ โรงพัก โรงพัก
สามร้อยเก้าสิบหกโรงก่อนหน้านี้นะคะก็มีการทุจริตคอร์รัปชันกันมีความเป็นห่วงจากทางด้านของนักวิชาการจาก
ค่ะ ค่ะ
ที ดี อาร์ ไอ อาจารย์นิพนธ์พัวพงศกรนะคะก็บอกว่าไอ้นโยบายในการกระตุ้นเนี่ยก็โอเคแหละมันมันน่าจะนำไปสู่การกระตุ้นได้แล้วก็เห็นด้วยแต่
อ่า
จะสามารถอุดช่องโหว่หรือว่ารอยรั่วที่จะนำไปสู่การทุจริตคอร์รัปชันได้หรือเปล่า และอีกหนึ่งประเด็นที่บอกว่าเรื่องของงบค้างท่ออะไรเนี่ยนะคะ
ค่ะ
งบเก่าๆที่มีการสะสมเก็บเก็บกันเอาไว้แล้วก็จะมากระตุ้นใช้จ่ายในช่วงไตรมาสแรกของปีงบประมาณก็คือสามเดือนนี้เนี่ย เขาบอกว่าการเร่งรัดเร่งรีบเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการนำไปสู่การทุจริตได้เช่นเดียวกันคือไม่มีเรื่องของการประมูล
ใช่
คือ
เรื่องของ
ประมูลตรวจสอบ
ใช้วิธีพิเศษ
อ่ามันก็จะเหมือนกับไมโครโฟนที่ก่อนหน้านี้ออกมาบอกว่าก็เพราะว่าจะต้องทำให้เสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดก็เลยข้ามขั้นตอนตรงนี้ไป
ใช่
ใช้วิธีพิเศษ
แล้วมันก็เลยเกิดช่องในเรื่องของการทุจริตเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะสามารถอุดได้หรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องที่น่าติดตาม
ค่ะ อันนี้ประเด็นสำคัญส่วนประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือต้องการที่จะกระตุ้นในเรื่องของการสร้างงานพอสร้างงานเสร็จปุ๊บคนได้เงินแล้วก็เกิดการใช้จ่าย
ค่ะ ใช้จ่าย
ค่ะ
แต่อย่าลืมนะคะว่าอาชีพกรรมกรตอนนี้คนไทยทำน้อยมาก
อืม
ส่วนมากก็เป็น
เอ อี ซี
แรงงานต่างด้าวนะคะพม่ากัมพูชาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขามาขายแรงงานในบ้านเราอย่าลืมนะคะว่าพฤติกรรมการใช้จ่ายของคนเหล่านี้เนี่ยเขาใช้จ่ายอย่างประหยัดเงินได้มาก็ส่งกลับบ้านนี่คือจุดประสงค์ในการที่มาขายแรงงานในต่างประเทศแล้วมันจะทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนได้จริงหรือไม่อันนี้น่าคิดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าไอ้เรื่องสามร้อยบาทที่จ้างให้กับ ผู้ที่จะจ่ายเงินใช่ไหมรัฐบาลภาครัฐจะเป็นผู้จ่ายเงินวันละสามร้อยบาทเนี่ย
อันนี้ภาคการเกษตรใช่ไหมคะ
มัน อ่าภาคการเกษตรแล้วมันต่างอะไรกับยุครัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรล่ะ
เกษตรกร
อืมค่าแรงขั้นต่ำ
ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทต่อวันนะคะก็เป็นที่ถกเถียงกันเมื่อพูดถึงในเรื่องเศรษฐกิจนิดหนึ่งเมื่อวานนี้ทางด้านของพลเอกฉัตรชัยพรหมเลิศรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ได้มีการนั่งหัวโต๊ะเชิญบรรดาเจ้าสัวอะไรต่างๆนี่นะคะมาร่วมพูดคุยห้าเสือด้วยกันเจ้าสัวซีบีนะคะไทยเบฟเครือเซ็นทรัลนะคะมารับฟังความคิดเห็นในเครือสหพัฒน์ด้วยเนี่ยนะคะ
โอ้ห้าเสือ
ค่ะ
ก็มานั่งร่วมประชุมหารือทางออกกันว่าตัวเลขเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆจะทำอย่างไรนี่นะคะเดี๋ยวลองจะมาแจกแจงให้ฟังกันก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจหลากหลายประเด็นค่ะ
ค่ะส่วนประเด็นสังคมตามกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วนะคะหลายคนก็ต้องตะลึงถึงความเก่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นก็คือการฆาตกรรมนักท่องเที่ยวเมืองผู้ดีสองคนนะคะก็ได้มีการรวบตัวชาวแรงงานพม่าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นชาวยักษ์ไข่นะคะสามคนแล้วก็หนึ่งในนั้นก็ได้มีการรับสารภาพเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่หลายคนก็คาดหวังว่าคดีนี้จะได้รับความคลี่คลายแล้วก็นำไปสู่การจับตัวคนร้ายสื่อพม่าเองก็ได้มีการจับตาในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะแม้ทางด้านของเจ้าหน้าที่จะออกมาเปิดเผยว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยค่อนข้างที่จะมัดตัวได้เยอะพอสมควรก็คือไปเห็นภาพ